INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพรามโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการแกะออกมารีวิวกันให้เห็นกันจัดๆไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดในชุด VGT-BT ศูนย์ ห้า สอง กล่องนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะอยู่กับแคลน ชาโดว พาราดิน เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นการรีวิว combo ต่างๆนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยคงต้องขอบอกนิดนึงนะครับผมว่าการ์ดชุดนี้มีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้ตามร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านเลยหรือถ้าเกิดหาซื้อกันไม่ได้จริงๆแล้วก็ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ของพี่ชินนะครับผมหรือเข้าไปในเว็บไซต์ข้างล่างนี้นะครับผมก็เข้าไปสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเคอร์ฟิวเลยแน่นอนจ้าโอเคครับผมงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า combo ต่างๆของ Shadow Paladin ในชุดนี้นั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยคงต้องขอพูดถึงเรื่องของการต่อพลังให้ถึง สองหมื่น ขึ้นไปนั่นนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยการ cross life ที่เข้ามานั้นทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่ากล้ามเยอะกันเหลือเกินนะครับผมงั้นเริ่มที่นี่เลยอ่ะ Phantom Blaster Overlord นะครับผมซึ่งถ้าเกิด cross life สำเร็จแล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ตลอดเวลาได้เลยนั่นเองซึ่งน่ากลัวมากๆนะครับผมงั้นหมายความว่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ตลอดเวลางั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราต่อด้วยประมาณสัก แปดพัน แล้วก็แค่นี้ก็ตีถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ได้แล้วนั่นเองครับผมแถมเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ในทุก turn แน่นอนเพราะว่าไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สอะไรเลยครับผมเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างจะสบายสุดๆเลยจริงๆแต่ถ้าเกิดอยากจะให้รุนแรงกว่านี้อาจจะใช้ unit ตัวนี้ก็ได้นะครับผมนั่นก็คือ Apocalypse Blast นั่นเองครับผมเพราะว่าถ้าเกิด boost ให้ unit ที่มีคำว่า Blaster แล้วก็และจ่ายค่าคอร์สสำเร็จปุ๊บแค่นี้พลังโจมตีก็จะถึง สองหมื่น ขึ้นไปแล้วเหมือนกันนั่นเองครับผมดังนั้น Apocalypse Blast สามารถเอาไปเล่นได้กับทั้ง Phantom Blaster Overlord หรือว่า Phantom Blaster Dragon เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้นะครับผม Apocalypse Blast เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานง่ายเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้อง boost ให้ Vanguard boost ให้ rear guard อย่างเช่น boost อย่างนี้ก็เอฟเฟกต์ก็ติดนะครับผม soul blast หนึ่งแล้วบวกพลังเลยดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ก็ทำให้พลังโจมตี สองหมื่น ได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดทำแบบนี้ พลังโจมตีก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยสามารถเอา Apocalypse Bat ไปต่อ boost ด้านข้างได้เลย แต่บางคนที่เล่นแล้ว Apocalypse Bat อาจจะคิดว่า โอ้ยพี่ชิน Soul Blast มันไม่พอนะครับผมเพราะว่า deck นี้ไม่มีตัวอะไรมาช่วย soul charge เลย งั้นพี่ชินมีข้อเสนอครับผมเราอาจจะใช้ Skull Fade ในการใช้งานก็ได้ เพราะว่าทุกๆ turn นะครับผมอ่าสมมติ turn นี้แบบเอ้ยเราอยากใช้ Apocalypse Bat แบบทุกๆ turn อยากจะให้ข้างซ้ายขวาเราเนี่ยตีถึง สองหมื่น ด้วยนะครับผมอาจจะใช้เอฟเฟกของ Skull Fade ทุกๆ turn ก็ได้พอเข้า turn ปุ๊บเราก็ทำการ soul charge ไป หนึ่ง ใบก่อน จากนั้นพลังโจมตีบวก สองพัน แค่นี้ทุกๆ turn เราก็จะมีค่า cost ให้ Apocalypse Bat ใช้งานเอฟเฟกต่อ boost ได้ทุก turn แล้วนั่นเองครับผม ส่วน Skull Fade ก็ต่อด้วย แปดพัน ไป แค่นี้เนี่ยนี่ก็ สองหมื่น นี่ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ได้แล้วนั่นเอง แค่นี้ก็ต่อถึง สองหมื่น ได้ทุกตัวครับผม เพียงแต่ว่าถ้ายังจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากเราก็จะเน้นนิยมให้ Phantom Blaster Overlord อยู่ Vanguard กันมากกว่านั่นเองครับผม ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเรากลัว soul ไม่พอเราอาจจะใช้ R Nightmare Painter เข้ามาช่วยในการเพิ่ม soul ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพียงแต่ว่าอาจจะเปลืองการ์ดบนมือนิดนึงนะครับผมก็ต้องคำนวณให้ดี คราวนี้ในการ cross ride เนี่ยแน่นอนครับผมว่าในการเล่นนะนะว่าเราอาจจะใส่ทั้ง สองอย่างอย่างเต็มสี่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในเรื่องของการจั่วนะเนี่ยบางทีเราอาจจะจั่วไม่เจอ Phantom Blaster Dragon เลยนะครับผมเราอยากจะ ride ตรงนี้ก่อนแล้ว turn หน้าค่อย ride ตรงนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดบนมือ Phantom Blaster Dragon ไม่ขึ้นล่ะ น้องจะทำยังไง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเราก็ ride ตัวนี้ไปก่อนสิ ride ไปเลยอ้าวแล้วจะทำยังไงพี่ชินทำยังไงต่อ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเราก็คอยจนกว่า Nightmare Painter และ Phantom Blaster Dragon ร่างหนึ่งจะขึ้นมือทั้งคู่ จากนั้นเมื่อเข้า turn ปุ๊บเราก็ call ตัวนี้ใช้เอฟเฟกต์อ่ะอาจจะลงข้างๆก็ได้ พลัง boost จะได้ไม่ตก แล้วก็ลงข้างๆ จากนั้นใช้เอฟเฟกต์กับผม แล้วก็นำ Phantom Blaster Dragon ร่างหนึ่งเข้าสู่ soul นั่นเอง แค่นี้เราก็ cross ride สำเร็จแล้วนั่นเองครับผม เผลอๆบางคนสามารถ cross ride สำเร็จในช่วง ride เกรดสามใน turn แรกๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีครบทั้งสามใบบนมือ ride call เสียบ soul cross ride แล้วเสร็จแล้วง่ายๆครับผม ดังนั้นนี่จึงเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับ Nightmare Panther ที่เอามาช่วยเร่งการ cross ride ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ clan ที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ clan Royal เท่านั้นเองกับ clan Shadow Paladin นะครับผม ถ้าใครเล่นคางไงโร่แล้วก็จะต้องเสียเวลาในการ cross ride เพิ่มอีกหนึ่ง turn แต่ถ้าเกิดเป็น Shadow แล้วก็สามารถ cross ride สำเร็จภายใน turn เดียวได้เลย จึงเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับผมสำหรับ Shadow ในตอนนี้นั่นเอง เพราะว่าเขา cross ride ค่อนข้างจะไวนั่นเองครับผม คราวนี้ความสามารถในการ Persona Blast ของเขาค่อนข้างจะใช้งานง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า ตีปุ๊บ อ่า แล้วก็ Counter Blast สาม Soul Blast หนึ่ง แค่นี้พลังโจมตีก็จะบวก หมื่น อีกหนึ่งคีแล้ว จะเป็นความสามารถที่ใช้งานง่ายกว่า Phantom Blaster Dragon ที่จะต้องสังเวยเพื่อพอถึงสามใบนั่นเองครับผม ดังนั้นการใช้งาน Phantom Blaster Overlord จึงเป็นตัวอะไรที่ดีมากๆครับผม เพราะว่าไม่เปลือง unit ในสนามนั่นเองนะจ๊ะ โอเค นี่จะเป็นอีก unit หนึ่งที่แนะนำเอามาใช้ครับผม เพราะว่าเพียงแค่เขาคนเดียวก็ต่อพลังถึง สองหมื่น ได้แล้วง่ายๆเลย ไม่จำเป็นต้องพึ่ง boost แต่อย่างใดนะครับผมมีแต่ว่าตอนใช้งานก็กะจังหวะดีๆแล้วกัน อย่าให้ฝั่งตรงข้ามมี Perfect Guard ถ้าเกิดรู้ว่าฝั่งตรงข้ามมี Perfect Guard ให้งั้นไม่ต้องใช้ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะจ๊ะ คราวนี้มาดู unit ตัวอื่นบ้างดีกว่าที่น่าใช้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ บนมือนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องพึ่งการจั่วค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องเร่งจั่วเพื่อให้ Phantom Blaster Overlord หาร่างตัวเองขึ้นมืออีกใบหนึ่งให้ได้นะครับผมจึงมี unit ที่มารองรับการใช้งานอย่างเช่น Phantom Bringer Demon อ่าตัวนี้ก็แนะนำให้น่าใช้นะครับผมหรืออาจจะใช้ unit ที่เร่งการจั่วอย่างเช่นวาฮาก็ได้หรืออาจจะหามาฮาจากชุดเก่าก็ได้มาเล่นก็ได้นะครับผมดังนั้นจึงไม่ยากเลยในการหาอีกร่างหนึ่งขึ้นมืออาจจะเสริมการจั่วก็ได้หรืออาจจะใช้เอฟเฟกต์ของ Phantom Bringer Demon หาเอาสดๆเลยก็ว่าได้นะครับผมดังนั้นจึงเป็นอะไรที่ใช้งานไม่ยากเลย unit ที่สามารถต่อพลังถึง สองหมื่น ได้นั้นยังมีตัวนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Masquerade นั่นเองเพราะว่าตัวนี้นั้นถ้าเกิด Vanguard เราเป็นชื่อ Blaster แล้วก็เมื่อเขาอยู่ rear guard ตีปุ๊บบวกพลังโจมตีอีก หมื่น อ่ะอีก สามพัน กลายเป็น หมื่นสองพัน นั่นเองดังนั้นเราขอต่อด้วยอะไรก็ได้ที่เป็น แปดพัน อย่างเช่นชาลอนแค่นี้ก็จะต่อพลังถึง สองหมื่น ได้แล้วนั่นเองครับผมจึงเป็น unit ที่สามารถบุกได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดแวนการ์ดฝั่งตรงข้ามพลังโจมตีเพียงแค่ หมื่น แล้วก็รับรองครับผมว่ามีเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นั้นชาโดค่อนข้างจะสนุกสนุกสุดๆเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ครับผม deck ที่เป็น unit ที่มีพลังโจมตียืนไม่ถึง หมื่น หรือไม่มี cost อะไรอย่างเช่นเบอร์มิวด้านะครับผมหรือ neo nectar หรือว่า clan ใหม่ๆเช่นมูราคุโมนั้นค่อนข้างจะสู้กับพวกคอร์สอะไรค่อนข้างยากแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมในอนาคตเราจะมีของเสริมให้เมฟกันแน่นอนนะครับผมดังนั้นตอนนี้เนี่ยปล่อยเขาเด่นดังไปก่อนเดี๋ยวรอถึงเวลาเข้าซีซั่นสองนะครับผมการ์ดซีซั่นสองออกมา clan อื่นๆนั้นก็จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากกันเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วเราก็ลืมตามาแล้วก็อ้าปากทุกวันนะครับผมลืมตามาแล้วก็หาเลยนั่นเองโอ้ยพี่ชินจะแถอะไรมากมายนะครับผมเอาเป็นว่านี่จะเป็น combo อย่าง คร่าวๆนะครับผมของ clan Shadow Paladin ในชุดนี้นั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบการเล่นเนี่ยจะไม่ต่างจากชุดก่อนเลยคือ บี ที ศูนย์ สี่ เล่นยังไง บี ที ศูนย์ ห้า ก็เล่นแนวนั้นนั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าเราจะมีของเสริมมาให้แนวทางการเล่นแบบเดิมของเราดุดันและหนักหน่วงขึ้นไปอีกนั่นเองดังนั้น Shadow Paladin จึงเป็น clan ที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับผมของไม่ต้องหาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสามารถเล่นในทุกเพศทุกวัยนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นไม่ยากจริงๆครับผมลงมาต่อ boost ตีลงมาต่อ boost ตีนะครับผมใช้ effect search หาจั่วจั่วจั่วนะครับผมตีไป Persona Blast อ่าแล้วก็ลุ้น trigger กันอะไรก็ว่าไปนะครับผมดังนั้นจึงเป็นอีก clan ที่พี่ชิมแนะนำให้เลยนะครับผมเป็น clan ที่เล่นง่ายไม่ยากเหมาะทุกเพศทุกวัยนะครับผมเก่งกาจจริงๆสำหรับการรีวิว combo ต่างๆของ clan Shadow Paladin ในชุดนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมว่าการในชุดนี้มีการวางจำหน่ายแล้วในชุด VGT-BT ศูนย์ ห้า สอง กล่องนี้เลยนะครับผมสามารถหาซื้อหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปกดซื้อได้นะครับในเว็บไซต์ที่ขึ้นมาด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปซื้อกันได้เลยเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบไม่มีเคอร์ฟิวของมิชินนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมมิชินก่อนจะจากกันอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับผมช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์คลิปแวนการ์ดของพี่ชินกันเยอะๆนะครับผมช่วยแชร์ทุกคลิปกันเลยยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าจะได้มีคนรู้จักแวนการ์ดกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้มี แวนการ์ดไทยเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกนานๆนั่นเองนะครับผมที่สำคัญที่สุดก็คือเล่นแวนการ์ดได้แต่อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะจ๊ะเพราะว่าก็ถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยพี่ชินอัดคลิปในช่วงเดือนกคแสดงว่าก็ใกล้จะสอบกลางภาคกันแล้วนะครับผมพี่ชินในฐานะที่เป็นคุณครูด้วยก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะครับผมว่าอย่าเอาแต่เล่นกันอย่าลืมเรียนนะครับผมกันด้วยนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรียนไม่รู้เรื่องก็มาที่สถาบันกวดวิชาพี่ชินได้นะครับผมสถาบันกวดวิชาพายอาบางอย่างในบาซ่าเรียนที่เรียนไม่เข้าใจเรียนที่ไหนไม่รู้เรื่องมาเรียนกับพี่ชินโอ้ยพี่ชินจะโฆษณาอย่างอื่นทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้ายังไงก็ตั้งใจเรียนกันด้วยแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า Phantom Blaster Overlord อ่า